ในใจเสกให้ถึงธรรมนะ พระมหา จักรธร อัฏฐธโรนะ หลวงพี่โตนนะ ก็เป็นที่ประทับใจของญาติโยมนะ ท่านเป็นนักสื่อสารที่ดีนะ เข้าใจง่าย นะ มันปลายเดือนนะที่ยี่สิบเก้านะ นะโยมช่วยลงชื่อสมัครเข้ามาทาง หน้าเว็บที่แจ้งไว้ทางเพจทางกลุ่มไลน์นะ ใครที่จะมาฟังธรรมนะเพราะว่า วัดต้องเตรียมอาหารนะอาจจะ ไม่ได้พักแต่ว่ายังไง มื้อเพลมื้อกลางวันเนี่ยยังไงก็ต้องทานอยู่ดีนะ นะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะอ่านไม่พอว่าตอนนี้มีคนสมัครเข้ามาแปดสิบกว่าคนเข้าไปแล้ว นะ ทีนี้ถ้าจำนวนมากจริงอาจจะต้องย้ายที่นะ นะ ถ้าศาลาสามัคคีธรรมไม่พอเนี่ยนะ นะมันก็แจ้งให้โยมทราบนะ ส่วนใครที่ อยู่จะโผล่มาหน้างานเนี่ยอาจจะได้นั่งข้างนอกนะ นะ แต่ว่าช่วงนี้คน มีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจกันเยอะนะมีความทุกข์มาก นะ การได้มาฟังธรรมได้มาปฏิบัติธรรมก็จะช่วย เป็นยารักษาใจของเราเป็นอย่างดีนะว่าจะอยู่ทุกข์ได้ยังไง นะ ทุกข์มากหรือทุกข์น้อยแค่นั้นเองนะ นะส่วนมากเราก็เจอความ ทุกข์ตามธรรมชาติ นะ หิวข้าว เย็นร้อน เหนียวเนื้อเหนียวตัวอุจจาระปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยนะ นะเป็นทุกข์เป็นปกิณกะทุกข์นะทุกข์โดยทั่วๆไปนะปวดหัวตัวร้อนนะ ปวดเนื้อปวดตัวอะไรเป็นเรื่องปกตินะ นะ ถ้าทุกข์ทางกายก็ไม่เท่าไหร่แต่ทุกข์ทางใจนี่แหละนะ นะ ในการมาได้ฟังธรรมมั่งเนี่ยบางทีมันช่วยลดระดับความทุกข์ลง ได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรม นะได้ ฝึกฝนตัวเอง นะไอ้ที่ฝึกกันอยู่นี่ก็ไม่มีเรื่องอะไรเพื่อรอที่จะ เผชิญหน้าความทุกข์ได้อย่างเป็นปกติมากขึ้นแค่นั้นเอง นะมันรวมถึงความแก่ความตายโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่ต้องเจอด้วยนะ นะ วันนี้โยมก็มาปรึกษาว่าเอ๊ะ นะจะต้องอยู่บ้านคนเดียว หลานสองคนก็ เรียนติดสอบติดมหาลัยหมดแล้วต้องไปอยู่มหาวิทยาลัยไม่มีใครอยู่ด้วย นะคนที่เคยอยู่ก็ ย้ายที่ทำงานไปต่างจังหวัดก็ต้องไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะ นะก็ปรากฏว่า ต้องอยู่คนเดียว ลูกหลานก็เป็นห่วง ก็มาถามว่า จะพูดยังไงก็เข้าดีนะ บอกอาตมาว่าน่าจะคุยกันแล้วก็หาข้อตกลงร่วมกันว่า นะ ยายย่าอยู่คนเดียวเนี่ยทำยังไงหลานจะไม่ทุกข์ ไม่ใช่ย่าจะไม่ทุกข์นะเพราะย่าไม่ทุกข์อยู่แล้ว ย่าชอบอยู่คนเดียวนะไม่วุ่นวายไม่ยุ่งอะไรกับใครดีแต่หลานก็เป็นห่วง ลูกก็เป็นห่วง เกิดเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาจะทำยังไงนะ นะนี่มีอยู่เคสหนึ่งนะ อยู่คนเดียวเหมือนกันนะแล้วก็ไปล้มในห้องน้ำอยู่คนเดียว นะ ลุกไม่ได้นะ สะโพกหัก นะอยู่ในห้องน้ำเป็นวันนะวันกว่าๆด้วยซ้ำจนกระทั่ง เพื่อนอดีตเพื่อนร่วมงานนะ นะโทรมาหาโทรมาหาก็ไม่รับโทรศัพท์เพราะโทรศัพท์อยู่ในห้องนอนตัวเองอยู่ในห้องน้ำก็สงสัย นะมาเรียกหน้าบ้านก็ไม่มีใครขานนะต้องงัดประตูเข้าไปนะพาส่งโรงพยาบาล นะ นะอีกรายหนึ่ง นี่ก็สาหัสเหมือนกัน นะเป็นมะเร็งอยู่แล้วไปล้มอยู่ใน ห้องน้ำหัวปูดหัวโนนะหน้าตาดำเขียวไปหมดนะ นะ ก็อยู่คนเดียวลูกเขาก็ นะต้องทำงานอย่างเงี้ยสามีก็ไม่ ต้องทำงานอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้น นะ ปัญหาคือ ไอ้เจ้าตัวเนี่ยไม่ทุกข์หรอกอยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะ นะแต่ลูกหลานทุกข์จะทำไงอ่ะ นะก็ต้องคุยกันแค่นั้นเอง นะพอเอาเข้าจริงแล้วก็ นะอย่างมากก็พาไปได้แค่โรงพยาบาลแค่นั้นแหละนะลูกหลานนะ ไกลที่สุดก็แค่เมรุแค่นั้นเองไปเผาแค่นั้นแหละ นะถ้าว่าจะป่วยก็ป่วยอยู่คนเดียวนั่นแหละไม่มีใครมาป่วยกับเราด้วยหรอกนะจะ จะมีทุกขเวทนาอะไรเกิดขึ้นก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละ เพราะนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่ นะก็ยังดีนะมีลูกหลานห่วงนะบางคนไม่ <laughs> ลูกหลานไม่ห่วง นะ ต่อให้ลูกหลานอยู่ด้วยก็ไม่ค่อยจะดูแลเท่าไหร่อะไรเงี้ย นี่ก็เจอมาเยอะแล้วนะ นะเพราะฉะนั้นก็ ในการฝึกใจเนี่ยก็เพื่อที่จะได้เผชิญหน้าความป่วยความ แก่ความเจ็บความตายอะไรทั้งหลายเนี่ยที่เราจะต้องเจอกันอยู่ อยู่แล้วอันเถอะ นะ นี่พอความตายจะมาเยือนเนี่ยอย่างอื่นกลายเป็นเรื่องกระจอกงอกง่อยไปเลย เงินไม่พอใช้ ทะเลาะคนน้นคนนี้อะไรก็แล้วแต่เถอะ ในเรื่องอย่างอื่นเนี่ยกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย นะเพราะไอ้ที่น่ากลัวสำหรับสัตว์โลกทั้งหลายคือความแก่ความตายนี่แหละ นะความทุกข์เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บที่จะมาเบียดเบียนบีบคั้นนี่แหละไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้หรอก นะ นี่พอเราได้ฝึกใจไว้บ้างเนี่ยมีสติสัมปชัญญะรู้ทันเห็นความเกิดความตายในทุกขณะจิตอย่างนี้นะ นะมันจะเลิกความกลัวความตายไปเองคนอื่นก็อาจจะกลัว คนที่ไม่ได้ฝึกก็อาจจะกลัวเรื่องของเขานะ นะ ต่อให้เป็นลูกเป็นหลานก็ช่วยอะไรกันไม่ได้หรอกนะ นะต่อให้เป็นคนใกล้ตัวช่วยไม่ได้ นะมีแต่เราเนี่ยแหละจะช่วยตัวเองโดยการรักษาใจตัวเองเนี่ย ตอนนี้ใครที่เจอความทุกข์อยู่เนี่ยอย่าไปวิ่งหนีมัน ความเจ็บปวดทางร่างกายทั้งหลายเนี่ยที่ยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วเนี่ยนะ ท่านอย่าไปกลัวมันนะ ศึกษาเรียนรู้สังเกตจากมันนั่นแหละ นะยอมรับมันให้ได้นะ ในการจะยอมรับได้จริงๆเนี่ยยอมรับแบบศิโรราบจริงๆเนี่ย มันมีแต่การภาวนานั่นนะ นะส่วนมากคนทั่วไปก็จะยอมรับเพราะว่าไม่รู้จะเลี่ยงยังไงแล้วนะ ใจหนึ่งก็ยอมรับใจหนึ่งก็ดิ้นรนอยู่อย่างนั้นแหละนะ ทุรนทุรายวุ่นวายอยู่ นะแต่ถ้าเราได้ฝึกใจเนี่ยมันจะยอมรับแบบศิโรราบเลย ยอมก้มหัวให้กับ สภาวะทุกข์ทั้งหลายซึ่งเป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่ประจำโลกอยู่แล้วนะ พอยอมเต็มที่เนี่ยทีนี้มันจะไม่วุ่นวายละ นะ ในการที่จะยอมรับมันได้ก็แปลว่ามันต้องได้เรียนรู้ความทุกข์อย่างเต็มที่เหมือนกัน นะ นี่ถ้าเราได้ฝึกใจอยู่บ้างเนี่ยนะนั่งสมาธิดูตัวเองมั่ง นะมีสติสังเกตดูตัวเองทั้งวี่ทั้งวันอย่างนี้นะ นะมันจะค่อยสังเกตเห็นอาการของความทุกข์ที่ปรากฏ นะความทุกข์ในที่นี้ก็คือความทุกข์ที่มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ นะความสุขเองก็ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สมาธิสติปัญญาอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอยู่อย่างนั้นน่ะ พอมันเห็นความทุกข์แบบนี้เข้าเนี่ย มันจะรู้ทันทีเลยว่าอ๋อ ต่อให้เราดิ้นหนีขนาดไหนยังไงก็หนีไม่พ้นจากกฎธรรมชาตินี้นะมันจะไปหนีเพื่ออะไร ก็เผชิญหน้ากับมันยอมรับมันยิ้มรับมันให้ได้ นะด้วยจิตที่เป็นปกติสุขอยู่อย่างนี้นะ นะ นะถ้าเราฝึกใจได้อย่างนี้เมื่อไหร่เนี่ยทีนี้มันก็จะไม่ยุ่งละ นะ อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยโอ้โยม มานิมนต์พระไปเทศงานศพสามีเพิ่งเสียร้องห่มร้องไห้ นะ เลยอดดุไม่ได้ นะเพราะปฏิบัติภาวนาตั้งหลายปีแล้วไอ้เรื่องแค่นี้รับไม่ได้ นะยังไม่ใช่อยู่สามีเดินเดินแล้วขาดใจตายที่ไหนนะก็ป่วยมาตั้งนานแล้ว นะเป็นมะเร็งอยู่แล้วอะไรเงี้ยรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องจากกันสักวัน นะนี่ยังวางใจไม่ได้มันร้องห่มร้องไห้เพื่ออะไร นะ อดจะดุไม่ได้เมื่อวานนี้ ที่ดุเพราะว่าโยมคุ้นเคยกันดี นะ นะอันนี้เป็นเรื่องที่ ยังไงเราก็ต้องเจอนะความทุกข์ทั้งหลายนะหนีไม่ได้ นะเกิดแก่เจ็บตาย เศร้าโศกร่ำไรลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจในสภาวะ นะที่เป็นตัวผลของมันเนี่ยนะ นะที่มันจะต้องเกิดเนี่ยนะ เรียนรู้จากมันนะทุกข์ให้มันเข็ดซะตอนนี้นะตอนที่นั่งดูตัวเองอยู่นี่แหละ ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวเนี่ยตอนนั่งสมาธิเนี่ย ดูซะให้มันเข็ด เข็ดกับความทุกข์เนี่ย จะได้ไม่กลับมาเกิดอีกจะได้ไม่ต้องมาทุกข์เหมือนเดิมอีกเงี้ยนะ นะ แล้วยังอยากจะเกิดอีกอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่อยู่มันก็ทุกข์อยู่อย่างนี้แหละ จะหนีไปไหนได้นะ ธรรมชาติเป็นอยู่อย่างนี้ นะ ในการที่เราได้ เฝ้าสังเกตดูตัวเองอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนะ นะความทุกข์มันก็ไม่ได้ลดหายไปไหนหรอกความทุกข์มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละมันมาแล้วมันก็ไป นะเกิดแล้วมันก็ดับอยู่แค่นั้นแหละ แต่จะทำให้เราไม่ไปปรุงต่อให้กับมันนะไม่ไปเติมไม่ไปเพิ่มกำลังให้กับมัน นะ ทุกข์แค่ไหนก็แค่นั้นเนี่ย นะแต่ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปอยากให้มันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยไปเติม เพิ่มกำลังความทุกข์ขึ้นมาแล้วทีนี้มันจะทุกข์มากกว่าเดิมอีกนะ นะเช่นป่วยทุกข์ไหมทุกข์ นะอยากให้หายป่วยก็ทุกข์มากกว่าเดิมอีกหลายเท่า นะห่วงลูกห่วงหลานเราเป็นอะไรไปเขาจะอยู่กันยังไงทุกข์มากกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลย นะต่อให้เราตายไปอีกสิบรอบเขาก็อยู่ได้นะ โลกสัตว์โลกก็เป็นอยู่อย่างนี้ นะแต่ความคิดของเราเนี่ยแหละมันก่อให้เกิดความทุกข์มหาศาล ตามมา นั่นเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ การสังเกตดูมันไป เรียนรู้ไปทำความเข้าใจไปแค่นั้นแหละ นะแล้วก็จะรู้ได้เองว่าอ๋อ ก็ไอ้แค่ความทุกข์นะ แค่นี้เองเหรอความทุกข์เนี่ยนะทำร้ายเราไม่ได้อย่างนี้นะ นะ จะรู้สึกได้เองว่าเออไม่เอากับมันละนะความทุกข์เกิดขึ้นก็ไม่ยุ่งกับมันละปล่อยให้เขาทำงานไป ตามธรรมชาติอย่างเงี้ยนะ นะเรียนรู้ดูมันไป นะ มาในเรื่องของการภาวนาก็เพื่อที่จะเรียนรู้กฎธรรมชาติเหล่านี้แหละไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกนะอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ มันจะมีอะไรยิ่งไปกว่านี้ละชีวิตเนี่ย นะตั้งแต่เกิดยันตายก็มีอยู่แค่นี้แหละนะ นะสามเรื่องใหญ่ๆนี่แหละ แต่แปลกว่าคนเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงจากมันนะไม่ยอมรับมัน เห็นอยู่มันไม่เที่ยงตั้งแต่ไหนแต่ไรนะไม่เคยมีอะไรเที่ยงสักเรื่องนะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงความจริงเหล่านี้นะ หลบเลี่ยงสัจธรรมเหล่านี้ นะอยากจะให้มันเที่ยงอันไหนดีก็อยากให้มันเที่ยงอันไหนไม่ดีก็อยากให้มันไม่เที่ยงแค่นั้นเอง นะกิเลสคนเป็นอย่างนั้น นะ พยายามเลี่ยงหนีจากความทุกข์ทั้งหลายอยากให้มันมั่นคงถาวร นะ โดยเฉพาะอารมณ์ที่น่าชอบใจทั้งหลายเนี่ยนะ นะแต่ถ้าอะไรมันไม่น่าชอบใจก็อยากให้มันหายไปเร็วๆนะ นะ ที่ธรรมชาติมันก็ต้องทุกข์มันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วคือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ดีขนาดไหนก็ทนอยู่ไม่ได้ ไม่ดีขนาดไหนก็ทนอยู่ไม่ได้นะแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นอนิจจังทุกขังก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละ นะ ทีนี้ถ้ามันเข้าถึงอนิจจังทุกขังได้เนี่ยมันก็เข้าถึงอนัตตาได้นะ นะก็เห็นเองว่าอ๋อไอ้ที่บังคับไม่ได้ ไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้มันไม่ได้คาดหวังอะไรมันไม่ได้สักอย่างเพราะมันเป็นอนัตตานะมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดดับ ไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนะมันขึ้นอยู่กับธรรมชาตินะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครทั้งนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทพเจ้าเทวดาฟ้าดินที่ไหนทั้งนั้นแหละ นะ ถ้ามันเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ ไอ้เรื่องไร้สาระทั้งหลายมันจะถูกตัดทิ้งออกไปจากชีวิตทันทีเลย นะ ต้องไปบนบานศาลกล่าวไปไหว้เทพเจ้าขอพรอะไรก็ช่าง นะไปไหว้พระขอพรช่วยดลบันดาลให้เป็นอย่างงนอย่างนี้จะรู้เองว่ามันไร้สาระ นะ พระเทพเจ้าทั้งหลาย ก็ตกอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์เนี่ยกฎของธรรมชาติเนี่ย นะพร ของเทพเจ้าที่ไหนจะมา วิเศษมากไปกว่ากฎธรรมชาติเป็นไปไม่ได้อย่างนี้นะ นะกฎธรรมชาติจะไปอะไรไปมันเป็นอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ นะใครไปเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้นะเป็นธรรมดาของจักรวาลเป็นธรรมดาของโลกอยู่อย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเทพทั้งหลายก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติเหล่านี้นะแม้กระทั่งเทพเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่อย่างนั้น นะจะมาเอาชนะธรรมชาติได้ยังไงเงี้ยนะ นะถ้ามันเข้าใจเงี้ยมันก็จะเลิกงมงายไร้สาระเอง นะมันตัดไอ้เรื่องรกรุงรังภายในใจของเราไปได้อีกเยอะแยะเลยทีนี้ นะจะรู้เลยว่าโอ้อย่าไปเสียเวลากับสายโมอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ ในคำว่าโมในที่นี้ไม่ได้แปลว่า ต้องไปกราบไหว้เทพอะไรทั้งหลายแค่นั้นนะผีสางนางไม้อะไรอยู่แค่นั้นไม่งั้นต้องไหว้พระแล้วก็ขอพรเนี่ยก็ไม่พ้นจากมูนี่แหละ นะ มีค่าเท่ากันนะ เนี่ยถ้ามันเข้าใจอย่างนี้ได้ก็จะ เราก็จะเป็นชาวพุทธที่มันเป็นพุทธจริงๆเนี่ย พุทธที่ตื่นรู้เบิกบานนะ ไม่ได้ไหว้กราบพระเพื่อขออะไรทั้งนั้นนะแต่ว่า กราบเพราะเห็นว่าท่านเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นไอดอลของเรานะ ที่เราจะก้าวเดินตามท่านว่าเออท่าน สามารถ หาทางพ้นทุกข์ได้ด้วยพระองค์เองแต่นำมาสั่งสอน นะเอาอะไรมาสั่งสอนก็เอากฎธรรมชาติแล้วเนี่ยมาสั่งสอนบอกกล่าวให้เราเข้าใจ ให้เราศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับมันว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ถ้ายอมรับกฎธรรมชาติเหล่านี้ได้เร็ว เมื่อไหร่ก็แปลว่า นะ ความทุกข์ก็เกาะกินใจไม่ได้เมื่อนั้นนะแต่ถ้าไม่ยอมรับก็จะถูก ทุกข์ กัดกร่อนอยู่อย่างนี้แหละนะไปไหนก็ไม่ได้ นะเกลียดมันขนาดไหนมันก็อยู่กับเรานี่แหละนะอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย นะจะวิ่งหนีไปที่ไหนบินไปประเทศไหนมันก็อยู่กับกายกับใจนี่แหละ หนีมันก็ไม่พ้นอย่างนี้นะ นั่นก็จะเข้าใจขึ้นมาเองนะ นี่แหละนี่แหละคือธรรมชาตินะ นะไอ้ธรรมะคือธรรมชาตินะไอ้ที่บอกว่ามาปฏิบัติธรรม มาศึกษาธรรม ก็เพื่อที่จะมาศึกษาธรรมชาตินี่เองนะไม่มีเรื่องอะไรอย่างอื่น ในธรรมชาติเหล่านี้เราก็แบกไปแบกมาอยู่นี่แหละยืนเดินนั่งนอนก็อยู่กับธรรมชาตินี่แหละ นะแต่ว่าไม่เคยเห็นมันเลย นะเราพยายามไปปรุงแต่งให้มันนะพยายามไป เติมโน่นแต่งนี่สารพัดนะเพื่อที่จะ หลีกหนีจากธรรมชาติเหล่านี้ เพราะความอาการที่มันไม่ยอมรับความจริงนี่แหละ นะ ต้องแต่งต้องเติมต้อง เสริมต้องหาชุดนู้นชุดนี้มาใส่เพื่อจะกลบเกลื่อนในความทุกข์ที่มันกำลังปรากฏให้เห็นอยู่นี่นะ ไม่ยอมรับมันแค่นั้นเอง นะยิ่งหนีก็ยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งหนีอยู่อย่างนั้นนะ นะ เลิกหนีแค่นั้นเอง นะดูมันตรงๆนะ มันปวดมันเมื่อยมันป่วยมันเป็นอะไรก็ช่างดูมันก็เป็นตรงๆนี่แหละ ไม่หนีไปไหนทั้งนั้นดูมัน ทำความเข้าใจกับมันแค่นั้นนะ นะ ต่อไปก็จะค่อยแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้นมาเอง ยอมรับกฎธรรมชาติเหล่านี้อย่างที่มันเป็นอยู่เนี่ย นะ ยอมรับได้เต็มที่เมื่อไหร่ก็ไม่มีใครต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอะไรทั้งนั้นมีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลยที่กำลังเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่ นะไม่มีใครจะต้องเป็นอะไรทั้งนั้นนะ เป็นเพียงธรรมชาติล้วนๆที่กำลังทำงานอยู่แค่นั้นเอง นะมันก็จบเรื่องแค่นั้นแหละ นะ อ้าวเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน